ถ้าพูดถึงบริษัทขายคอมพิวเตอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดบริษัทหนึ่งเนี่ยคุณนึกถึงบริษัทอะไรครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยมีเวลาเช่นคุณครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของ Facebook Page 8บรรทัดครึ่งครับ ครั้งนี้เป็น EP ที่ 127 แล้วนะครับ ที่เรามาพูดคุยกันครับ วันนี้ก็จะอยากจะขอพูดถึงบริษัทคอมพิวเตอร์บริษัทหนึ่งนะฮะที่มีความน่าสนใจมากๆเลยนะฮะ ผ่านการเปลี่ยนแปลงมาค่อนข้างมากนะฮะทั้งยุคสมัยของ disruption ที่เราพูดคุยกันไปนะฮะครั้งที่แล้วเนี่ยคุยถึงบริษัท Best Buy นะครับว่าเขารอดจากเงื้อมือ Amazon ได้ไงลองฟังย้อนหลังได้นะฮะ วันนี้จะพูดถึงบริษัทบริษัทหนึ่งครับถ้าเกิดนึกถึงบริษัทคอมพิวเตอร์ที่แบบ เรียกใช้คำไงดี reliable ที่สุดนะฮะแข็งแกร่งที่สุดน่าเชื่อถือที่สุดคอมพิวเตอร์นี่คือแข็งแกร่งมากถ้าเปรียบเป็นรถยนต์ก็น่าจะเหมือนรถยนต์ Volvo นะฮะคือรถยนต์ที่ไม่ได้สวยงามอาจจะไม่ได้มีสไตล์สวยงามอะไรมากแต่ว่าคือแข็งแกร่งแล้วก็ทนทานนะครับ บริษัทนั้นเนี่ยคือบริษัท Dell ครับผมหลายท่านน่าจะบริษัท Dell เนาะ Dell เนี่ยทำคอมพิวเตอร์ตามสั่งนะฮะโทรศัพท์ไปบอกได้ว่าจะเอาคอมพิวเตอร์แบบนี้เขาก็มาส่งให้ที่บ้านนะครับ ที่อเมริกาเนี่ยบริษัท Dell เนี่ยจริงๆโด่งดังมากนะครับแล้วหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเพราะว่า Dell เขาก็ไม่ได้วางขายคอมพิวเตอร์ทั่วไปตามห้างเนาะ แต่องค์กรใหญ่ๆเนี่ยใช้ Dell เยอะมากเลยนะครับด้วยเขาเน้นเรื่องการขายเข้าไปในองค์กรนะฮะ ก็จะมีคุณภาพดีนะฮะทนทานราคาโอเคนะฮะนี่คือบริษัท Dell แต่ถ้าถามทุกท่านว่าตอนนี้ คิดว่าบริษัท Dell เนี่ยเป็นยังไงบ้างยังขายคอมพิวเตอร์อยู่หรือเปล่านะฮะ หลายๆองค์กรเนี่ยตอนนี้เริ่มเปลี่ยนไปใช้คอมพิวเตอร์ยี่ห้ออื่นละ Dell ยังมีอยู่บ้างเนาะแต่ก็จะมีเริ่มมี Lenovo นะฮะเริ่มมี HP อะไรประมาณนี้ Lenovo เนี่ยก็มาจาก ไปซื้อธุรกิจ PC มาจาก IBM นะฮะ IBM ก็ขาย ThinkPad เนี่ยที่ ปกติบริษัท Consult จะใช้กันเนี่ยเพราะมัน reliable มากมีปุ่มสีแดงๆเนี่ยก็เป็นของ Lenovo ไปแล้วนะฮะ ก็ตีตลาด ตีตลาด corporate enterprise ค่อนข้างเยอะนะฮะ Dell เนี่ยจริงๆก็ เรียกได้ว่า สู้แล้วก็เหนื่อยนะฮะแต่ถามว่าลองนึกดูว่าปัจจุบัน Dell ทำอะไรนะฮะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็ จะผ่านการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจหลายอันแต่ว่าก็จะขอเล่าประวัติของบริษัท Dell ให้ฟังนิดนึงนะฮะ ถ้าพูดถึง บริษัท Dell เนี่ยก็ต้อง Dell Computer เนี่ยก็ต้องนึกถึง ผู้ก่อตั้งของเขานะครับก็คือ Michael Dell นะฮะ Michael Dell เนี่ย เป็นผู้ก่อตั้ง บริษัทคอมพิวเตอร์ยุคแรกๆนะฮะผมคิดว่ารุ่นเดียวกับรุ่นราวคราวเดียวกับ Steve Jobs ได้เลยนะครับแต่มาอีกสายหนึ่งครับ Michael Dell เนี่ยจริงๆเป็น คุณหมอนะฮะ น่าสนใจนะเป็นคุณหมอนะฮะ แล้วก็ก่อตั้งบริษัท Dell เนี่ยตอนอายุ 19 ปีตอนอยู่ใน dormitory ฮะอยู่ในหอพักนักศึกษาเลยซึ่ง คลาสสิกเนาะเหมือนกับมาร์คซักเคอร์เบิร์กอะไรเงี้ยเนาะที่ drop แล้วเขาก็ ตั้งบริษัทนี้ขึ้นมา ยังไม่ตั้งบริษัทตอนนั้นคือสิ่งที่เขาทำคือเขาเริ่มขายคอมพิวเตอร์ให้เพื่อนนะครับ ก็คือเขาเนี่ยมีความสามารถหนึ่งคือสามารถที่จะเอาฮาร์ดแวร์นะครับ เอาแรมของคนนั้นมาต่อตรงนี้ เอา storage ของตรงนี้มาต่อตรงนั้นนะฮะ เอาคีย์บอร์ดนี้มา คือทำ customize คอมพิวเตอร์ให้คนที่มาสั่งได้มีความสามารถทางด้านนั้นนะครับ เขาก็เลยสามารถเริ่มขายคอมพิวเตอร์ได้ตั้งแต่ตอนยังเด็กๆเนาะอายุ 19 เป็นคุณหมอนะ ตอนนั้นปี 1984 นะฮะ จริงๆก็เป็นปีที่ผมเกิดพอดีเลยนะครับ ก็ตอนนั้นไมเคิลเดลก็เป็น เหมือนกับนักธุรกิจคนหนึ่งเนาะ เป็นนักเรียนที่ทำธุรกิจด้วย แล้วสุดท้ายเขาก็ ลาออกครับ เรียนไม่จบครับ นี่คลาสสิกเนาะ เหมือนสตีฟ จ็อบส์แล้วก็เหมือนมาร์คซักเคอร์เบิร์กเลยก็เป็นระดับนั้นเนาะ คือเขาเรียกว่า drop out จาก college ก็เรียนไม่จบหมอแหละ แต่มาขายคอมพิวเตอร์แทนเนาะ คอมพิวเตอร์ของไมเคิลเดลเนี่ย สุดท้ายพอทำไปเริ่มเป็นธุรกิจเนี่ย ตั้งบริษัทชื่อ Dell Computer เนี่ย ก็ สามารถสั่งซื้อได้ทางโทรศัพท์นะฮะ แล้วก็เริ่มที่จะขายได้มากขึ้นเรื่อยๆ ที่น่าสนใจคือคอมพิวเตอร์ของ Dell เนี่ย ตอนแรกๆ รุ่นแรกๆเลยที่ทำออกมาขายเนี่ย ที่ เป็นคอมพิวเตอร์แรกๆเลยนะฮะ ออกมาแข่งรุ่นพร้อมๆกับใกล้ๆกับบริษัท Apple นะที่ขาย Macintosh นะ Apple เนี่ยตอนนั้นขาย Macintosh เครื่องหนึ่งนะฮะ 2,500 เหรียญนะฮะ ซึ่งแพงมากนะครับ ตอนนั้นนึกภาพคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเป็น เกือบแสนนะ แล้วก็ยุคนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว ราคานี้คือแพงมากนะครับ แต่ก็เนาะ Apple เขาก็เล่นตลาดนั้นอยู่แล้ว บริษัท Dell เนี่ย Apple 2,500 เหรียญนะ Dell เนี่ยทำคอมพิวเตอร์ได้ออกมาเครื่องหนึ่งราคาต่ำกว่า 800 เหรียญครับ คือถูกกว่าประมาณ 3 เท่าหรือมากกว่า เนี่ยคือทำคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานได้ แล้วก็ราคาถูก ย่อมเยาเนี่ยมาตั้งแต่ตอนเริ่มนะฮะ ก็ด้วยโมเดลแบบนี้แหละ จริงๆแล้ว Apple เนี่ยยัง struggle อยู่ Steve Jobs อยู่บ้างไม่อยู่บ้างก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ย Dell เนี่ย ก่อตั้งบริษัทปี 1984 นะ อันนี้จำไว้นะ เข้าตลาดหลักทรัพย์ปี 1988 ครับ ยุคนั้นนี่คือยุคทองเลยนะบริษัท Dell เข้าตลาดหลักทรัพย์ปี 1988 นะฮะขายดีมากนะครับ เริ่มแตกลายสินค้าเนาะ ปี 1992 ไมเคิลเดลได้รับ ยกย่องนะฮะเป็น CEO ที่มีอายุน้อยที่สุด ใน Fortune 500 ก็คือ ในองค์กรที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก 500 อันดับแรกเนี่ยของที่จัดอันดับโดยนิตยสาร Fortune เนี่ย ไมเคิลเดลได้รับ เลือกเป็น CEO ที่อายุน้อยที่สุดครับในปี 1992 ครับก็คือผมจะบอกว่าคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินรู้จักชื่อนี้มากแต่ไมเคิลเดลนี่คือเป็นตำนานของอเมริกาและ American Dream โดยแท้เลย คือเริ่มใน dormitory นะเริ่มในหอพักออกมาทำบริษัทคอมพิวเตอร์ สร้างบริษัทขึ้นมาเอง 3-4 ปีเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็โตขึ้นมาเป็น CEO ของบริษัทยักษ์ใหญ่นะฮะ ปี 2001 นะฮะปี 2001 เขาก็สามารถขายคอมพิวเตอร์ได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกครับในปริมาณคอมพิวเตอร์ชนะบริษัท Compaq ซึ่งตอนนั้นบริษัท Compaq เนี่ยถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกอันหนึ่งนะฮะ Dell เนี่ยมาชนะไปได้ บริษัท Compaq เนี่ยถ้าทุกท่านติดตามเรื่องราวที่ผมเล่าเนี่ยจะมีคนหนึ่งที่น่าสนใจมากที่เข้าไปช่วย operation ของบริษัท Compaq นะฮะคนนั้นคือทิมคุกนะครับทิมคุกคือ CEO ของ Apple คนปัจจุบันนะฮะผมเคยเล่าเรื่องทิมคุกไว้ยาวเหมือนกันนะครับในตอนก่อนๆหน้านี้ลองไปฟังกันได้นะฮะว่า Steve Jobs ไปขโมย ทิมคุกมาจาก Compaq ได้ยังไงนะครับแล้วก็มาทำให้ Operation ของ Apple เนี่ยเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้เป็นบริษัทที่มูลค่ามากที่สุดฮะนั่นคือทิมคุกเนาะแต่นี่คือไมเคิลเดลนะฮะ และที่น่าสนใจก็คือว่าไมเคิลเดลเนี่ย พอปีต่อ2001 ปี 2 ช่วง 2000 เนี่ยก็เป็นยุคทองเลยนะฮะก็เติบโตมากบริษัท Enterprise ก็มาใช้คอมพิวเตอร์เขาเยอะมากนะครับก็แตกลายสินค้ากัน แต่ถ้าว่าหลาย ๆ ท่านก็น่าจะพอทราบดีครับ ปี 2013 เนี่ยช่วงปี 2010 กว่าเนี่ยถึง 13 เนี่ย 70%ของ revenue รายรับของบริษัท Dell เนี่ย เป็นคอมพิวเตอร์ฮะซึ่งก็น่าจะพอทราบกันนะว่าถ้าเกิดรายรับของคุณเป็นบริษัทคอมพิวเตอร์เนี่ย คุณก็น่าจะรอวันเจ๊งเหมือนกันนะ เพราะว่าคนจริงๆแล้วใช้คอมพิวเตอร์กันน้อยลงค่อนข้างมากนะฮะตลาดคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าคนก็มาใช้มือถือกันค่อนข้างเยอะนะครับ แน่นอนครับ Dell ก็ลำบากเช่นเดียวกันนะฮะ สิ่งที่เขาทำอันนึงที่น่าสนใจมากๆสำหรับบริษัท Dell นะคือปี 2013 เนี่ย เขาใช้คำว่า delist นะ เขาเอาตัวเองออกมาจากตลาดหลักทรัพย์ครับ เพราะว่าเขาบอกว่าการไมเคิลเดลเนี่ยตัดสินใจ เพราะว่าการอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันมีเรื่องของ short term เยอะมาก คือเป็น pressure จากผู้ถือหุ้นไว้ทำกำไร ระยะสั้นนะราย quarter เนี่ย เขาบอกว่าเขารู้สึกว่ามันทำให้องค์กรเขาเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ครับ เขาก็เลย delist ตัวเองออกมาครับ เอาตัวเองออกมาจากตลาดหลักทรัพย์ กลายเป็นบริษัท private อีกครั้งหนึ่ง ก็คือสามารถจะควบคุมทุกอย่างได้ สามารถจะลงทุนอะไรเยอะๆได้ โดยที่ไม่หวังผลกำไรในช่วงเวลาสั้นๆได้ ที่น่าสนใจก็คือ เดี๋ยวก็จะกลับมาเล่าให้ฟังว่าไอ้ delist เนี่ยมันทำแล้วมันทำอะไร แต่ว่าองค์กรใหญ่ๆเมืองไทยเนี่ย เมืองไทยเนี่ยจริง ๆ แล้ว เราเนี่ยเมื่อเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วไม่ค่อยเห็นใคร delist ออกมาเนอะ เพราะว่าแต่พอเข้าไปแล้ว องค์กรตลาดทรัพย์ innovate อะไรไม่ค่อยออกครับ ก็เนี่ยก็จะมีข้ออ้างของผู้ถือหุ้นเยอะผู้ถือหุ้นอยากได้คุณอยากได้อย่างเงี้ยซึ่งไม่ได้ผิดนะฮะผู้ถือหุ้นน่ะอยากได้อยู่แล้ว แล้วผู้ถือหุ้นเมืองไทยก็เป็นอย่างเงี้ยแหละนะ แต่ว่า ในหลักการจริงๆแล้ว ถ้าคุณคิด long term เนี่ยแล้วคุณอยากจะทำเพื่อบริษัทจริงๆอ่ะการ delist ออกจากตลาดหลักทรัพย์ ก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งครับที่ทำได้แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ Dell Computer นะ Dell Technology เนี่ยรอดนะจากการโดน disruption เดี๋ยวครั้งต่อไปจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ฝากกด subscribe แปดบรรทัดครึ่ง podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยมีเวลาเช่นคุณด้วยนะครับ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ